ชมนกบ้าน ป๋านะครับป๋าแนบครับ จวดจวดนะครับ ตัวนี้อ่างอ่างจะค่ำกว่า
อ่างสองคำ
อ่าอ่างสองคำเปิดขึ้นแรกแรกอ่าง เออนี่โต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  ครับวันนี้ก็มาพบกับจักรพงศ์อีกเช่นเคยนะครับ มาชมนกบ้าน ป๋านะครับป๋าแนบครับ จวดจวดนะครับ ตัวนี้อ่างอ่างจะค่ำกว่า
อ่างสองคำ
อ่าอ่างสองคำเปิดขึ้นแรกแรกอ่าง เออนี่โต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 ครับ นี่ครับ ตัวนี้แหละครับจักกุก
กุกเดียว
กุกเดียว อันใดเด็ดกว่าหมูที่สุดอยู่นี่ครับ
กะบักอ่างอ่ะละ
อืมบักอ่างเด็ดกว่าหมูได้เฉลยจักตัวบักอ่าง
เออกะ จะเลยแม่น้องมันเหมือนแล้วเนี่ย
ข้อห้าสิบไป
ว้ายแต่มันอยู่น้ำเขามันก็ที่ยี่สิบสามสิบนะ
อืมมาอยู่กับป๋าได้หลายปันได
นี่แล้วสิบ
แมนเบิดเจ้
แม่นหมดแล้วเนี่ย
ปาดเอาเอาซุ่ม
มันก็มาอยู่
ซุ่มอื่นเนี่ยบาดซุ่มอื่นเนี่ย
ห้าปีหกปี
ห้าหกปีป้านกเฒ่าแล้วตัวนี้
อ่า
กำลังบ่ย่านไผเนาะ
บ่ยัน
ครับเอาเอาตัวอื่นมาตัวใดเด็ดเด็ด อ่าสำหรับตัวนี้ก็เฉลย เป็นร้อยนะครับ บอกเลยว่าเป็นร้อยอันนี้มัน เดินคูเลยไม่ต้องกลัวใคร ไม่เคย กลัวใคร เจ้าเขาทราย กาแล็กซี่นะครับหมัดซ้ายทะลวงไส้ <laughs> เนี่ยครับ นกเพชรบูรณ์โดยตรง
นกภูเขาหมดเลย
นกภูเขาครับ อ่ะชมกันไปตัวนี้แหละป๋า
ไอ้เจ้านี่ก็นกภูเขานะ
นกภูเขาเฉลยหลายบันไดแล้ว
สามปีกว่าแล้วเนี่ย
เออเฉลยหลายบันได
โอ้หลายแล้วประมาณสี่สิบห้าสิบนี่แหละ
โอ้สี่สิบห้าสิบ อ่าเบิ้งใกล้ๆเบิ้งลายงามๆดูลายสวยๆนะครับนกภูเขา อันนี้มันใกล้เขตเขาค้อนะครับเขาค้อเขา เอ่อ แถวเพชรบูรณ์เรานี่นะครับนิ้วนี้อำเภอ ในในเมืองนะครับ เอ่อผมมาตะลุยกลางเมือง <laughs> เพื่อจะให้ เอฟ ซี ได้ชมนกดีๆเด็ดๆนะครับป๋ากำลังงัดออกมาจากกลุแกนะครับกลุ กลุนกแตกแน่วันนี้ครับมาถึงบ้าน ว่าจะมาจัดหลิ่วตันก็ ไม่มี เขาก็กลับลำกลับไปกลับมาเนี่ยผมจะเอาไหนเนาะหลิ่วตันที่นี่ว่าจะมาเอาหลิ่วตัน มองอื่นกับบ่มีบ่ป่า
บ่
มองว่าเทพอยู่ใกล้ๆนี่เขาเป็นคนมีเงินแต่เขาบ่ขายเตี๋ย
บ่ขาย
โอ้ย
โทษถามแล้ว
อืมโทษถามแล้วถามอีกมันเนี่ยเป็นหยัง หาเพิ่นให้
โอ้ยถามอีกมันก็
เสียฟอร์มบ่
เสียความเลย
<laughs>
เอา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 
อ่ะอ่ะชม
เอา
โอ้จักรพงศ์มา
จวดเลย
เอ่อไม่กล้าจวดแล้วจวดข่าวเดียว จวดแป๊บเดียวเศร้าเลยโดนลุม
โดนลุ่มอ่ะ
อืมครับ
หลายหลายอ่ะ
เอ่อหลายหลายโดนลุม
ปกตินี่ปั่นสวนสัตว์แล้วมันนำกันอยู่เนี่ย
เออ <laughs> นำกันอยู่นี่ว่ามันสวนสัตว์ อ่าครับ อ่าก็ขอขอบพระคุณนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ทั่วประเทศอ่าที่ อ่าให้กำลังแรงใจจักรพงศ์นะครับอ่าสี่หมื่น sub กำลังจะเริ่มเข้านะครับ วันนี้ยังไม่ได้เช็คดูเลย อ่าอาจจะมีพี่น้อง อ่าคนไหน เอฟ ซี คนใหม่ที่จะช่วย อ่าให้ครบ สี่หมื่น sub ฉลองปีใหม่กับจักรพงศ์นะครับ ก็ อ่าอย่าลืมนะครับ กดติดตามกด subscribe ให้หน่อย เพื่อเป็นกำลังแรงใจนะครับ จักรพงศ์จะนำสิ่งดีๆ นกสวยๆนกเก่งๆแล้วก็อาหารนกกินแล้วคึกคึกคึกนะครับไม่ใช่คึกแต่นกนะครับคนก็คึกเนาะป่าเนาะ แม่นบ่ คนก็คึกคือกัน <laughs> ไม่ใช่ว่าบางคนเขาถามมาว่าคึกแต่นกแล้วคนคึกไหมโอ้โห ผมจะเอาอาหาร ดินดำจักรพงศ์ไปกินลองดูนี่ผมจะคึกไหมครับอ่ะโอ้ยของนกครับไม่ใช่ของคน <laughs> เออ
นก มันมีอายุ อยู่แล้ว
เออนกมีอายุแกเขียนไว้นะครับอันนี้
เกิดวันที่สิบ
สิบกรกฎาคมหกสามได้มา ได้มาเฮือ
แต่ว่าต่อได้แล้วได้เฉลยแล้วเนี่ย
บ่ได้มาเฮือ
ได้ภูเขาเออต่อได้มาก
ต่อได้มา ได้มาภูเขาไหน
อืม ป้าแดง
ป่าแดงเขื่อนป่าแดงเนาะ
เออเพื่อนป้าแดง
อืมนกภูเขาเป็นนกเอียงจักกุก
สองกุ๊กตัวเนี้ย
เป็นสองกุกเต็มบ่
สองกุ๊กเต็ม
ไม่ไม่มีห้อย
มีแต่สองกุ๊กหมดเลยเนี่ย
โอ้สามเอ็นนั่นบ่มีตีสองเต็มเต็มเลยบ่แม่นบ่แม่นห้อย
สองเต็มเต็ม
อืม
อยากออกหอยก็มีแต่ว่าจักมันตัวใด
ห้อยสาม ห้อยสาม
หอยอยากออกสามนะ
แต่ อืม เนี่ยครับ อยากจวดอยู่ อืมนกตัวนี้คล้ายๆหลังแอนแอนคือตัวเมียเนี่ย ตัวอายุเยอะนี่มันใครยักเกียววะปะ
บ่
อันนี้ได้เอียงนี่เขียนไว้นี่เจ้าเอียงนี่
เจ้าอ่าง
เจ้าอ่าง ยี่สองพยห้าเก้าได้มา
ครับ
ห้าเก้า
สื่อมา
หกสิบหกเอ็ดหกสองหกสาม ดูน้ำเดาสี่ปี
ครับอยู่นั่นก็เจ้าสองปี
ครับ อืม มันหกปีห้าปีหกปีครับ
อืม
โอ้ จวดดีโยนบ่ คุณอีแม่ยังบักนะคือห้องอื้อ
แต่ว่า ห้องอู้อู้เวลาเวลามันเช่ากัน
อืม โอ้ ครับก็ขอขอบพระคุณนะครับพี่น้อง
มันมันเจอหมู
เอฟ ซี ทั่วประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่น้องชาวกัมพูชา ที่อยู่ในประเทศไทยพี่น้องชาวเมียนมาพี่น้องชาว อ่า เอ่อ ลาวนะสปปลาวครับที่ให้กำลังแรงใจสั่งนกสั่งพะเนียดสั่งเศร้า นะครับ อ่าก็สั่งได้นะครับยังส่งได้เหมือนเดิม ยังส่งได้เหมือนเดิมไม่ไม่มีปัญหานะครับ ไม่ไม่มีล็อกดาวน์ นะครับ ไม่มีล็อกดาวน์ส่งได้รถขนส่งเราจะส่งได้นะครับเริ่มบริการตั้งแต่วันที่ห้านะครับวันอังคารที่ห้า เดินทางนะครับเนี่ยที่สั่งไว้เยอะนะครับหลายหลายตัวเหมือนกันนะครับเกือบสิบตัวที่สั่งผมไว้ตั้งแต่ก่อนปีใหม่นะครับพร้อมส่งเลยวันที่ห้านะครับเดินทาง ก็ขอขอบพระคุณนะครับที่ให้กำลังแรงใจโอนก่อนเลยบางคนนกยังไม่เห็นก็โอนแล้วนะครับขอบคุณมากที่ให้ ความไว้วางใจความเชื่อถือนะครับจักรพงศ์ไม่หนีนะครับไม่หนีไม่โกงนะครับไม่ บอกเลยว่า จะโกงทำไม เป็นบาปเป็นกรรม เนาะไม่ไม่รู้จะว่ายังไง เป็นบาปไม่ไม่ต้องไปโกงกันหรอกเงินแค่นี้ครับขอกันกินก็ได้ แต่ขอเยอะๆก็ไม่ได้เนาะป๋าเนาะ <laughs> ต้องมีเนี่ยของแลกเปลี่ยนเขาครับ โอเคครับ คุยมาก็ พอสมควรนะครับนกก็แกก็จัดไว้เขียนไว้ ทุกตัวนะครับมีประวัตินะครับแกซื้อมาจากไหนแกต่อมาจากไหนนะครับ ก็ พี่น้อง ช่วงปีใหม่นะครับก็ให้ระมัดระวังนะครับโรคภัยไข้เจ็บมีนะครับให้ปิดปากปิดจมูกดีๆเดินทาง ก็ให้ด้วยความปลอดภัยอย่าประมาทนะครับ อันตรายให้กลับบ้านหาลูกหาเมียหาพ่อหาแม่ โดยสวัสดิภาพด้วยความปลอดภัย กลับไปทำงานก็ ให้มีความสุขนะครับอย่า กินอย่าดื่มมากจนเกินไปนะครับอันตรายขาดสตินะครับ จะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ ด้วยความปรารถนาดีและห่วงใยจากจักรพงศ์นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้ก่อนนะครับกับนกป๋า แนบนะครับจดจวด แต่ตอนนี้อากาศหนาวไม่ค่อยจวดเท่าไหร่จวด สองสาม ตัวนะครับก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ